สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมสองคนเช่นเคยนะครับอยู่กับเกม MINECRAFT ครับตอนนี้เราทำถึง part ที่เท่าไหร่แล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะโน็อต
ทำไปทำมาก็ลืมอะนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะทำอะไรก็เลยปรึกษากันว่า เอาอย่างนี้ ทำเป็นภารกิจ เป็น challenge อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ทำเป็นแนว ภารกิจดีกว่าวะเนาะ
เออเดี๋ยวยังไงถ้าผมทำไปแล้วชอบถูกใจก็กดไลค์คนละไลค์ให้ถึงพันนะยอดวิวหนึ่งหมื่นวิวต่อคลิปผมก็มีความสุขแล้วหรือสักหนึ่งแสนวิวก็ได้นะเออไม่ได้ไม่ได้ห้ามอ่ะเออ
แล้ววันนี้เราจะมาทำเลยวะ
วันนี้เหรอ
ภารกิจวันนี้
เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแล้วกัน
อ่ะ
คือ ผมจะลองตั้งแต่คลิปนี้เลยนะฮะ คือผมจะทำ อะไรดีอะ
เอา
คิดไม่ออก
เอาคิดไม่ออกเหรอก็วางแผนกันมาแล้วคิดให้ออกดิภารกิจอะไรล่าอะไร
เออ อ่า
ฮะล่าอะไร
วันนี้ผมจะมาล่า Shopee ครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ chopper ครับ
เฮ้ย ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ช้อปปิ้งครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่เนาะ
อันนี้ก็ไม่ใช่
แล้วอะไรใช่อ่ะ
เอ้าไม่รู้เหมือนกัน chopper หรือเปล่า ไม่ใช่เนาะชอบเลยวะ
อ่า creeper
เออ creeper
เออ นึกว่าจะจำไม่ได้แล้ว คนดูเขาบอกว่าคือบอกหลายคลิปแล้วไงเออสำหรับ part นี้ผมจะล่า creeper กี่ตัวดี กี่ตัว
สัก สักสิบตัวไหม
สิบตัวเหรอ สิบตัว ภายในหนึ่งคืนนะทุกคนคิดว่าทำได้ไหม ถ้าทุกคนคิดว่าผมทำได้ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยเข้าใจบ่และอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะก่อนอื่นเนี่ยคือแบบมันจะมืดอยู่แล้ว
อืม
นะ ก็คือคืนเดียวให้ได้สิบตัวนะ
ขอให้ได้นะ
ได้แหละเออ
สาธุ
เดี๋ยวหา ย่างอะไรเล่นไว้ก่อน
อืม
มีเนื้อที่แบบไปล่ามาทุกคนเอาเนื้อเก็บไว้ก่อน
เราจะไปล่าตรงไหนดีล่ะ
โอ้โห ไม่ต้องไปล่ามันมาหาเอง
จริงไหมเนี่ย
เออ
โอ้
จริงๆตกยัง
เฮ้ยอุ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้ว อืม
โอ้ไกลแล้วนะ
เดี๋ยวไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกรอแล้วกัน
โอ้ย แล้วแล้วไม่ทำที่นอนใช่ไหม
ไม่ทำหรอกทำทำไม
ใช่ไหม
เออ
โอ้
ไม่มีหรอกคำว่าตุยสำหรับเราอ่ะไอ้โน้ต
เฮ้ย ของเท่วะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเนื้อไว้ก่อน
เฮ้ยมืดแล้ว
มือยัง
พระจันทร์กำลังขึ้นครับ
ทางนั้นตก อีกทางหนึ่งตกอีกทางหนึ่งกำลังขึ้นนะฮะ
ใช่
โอเคโอเคระวังด้วยนะ
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
ตัวอื่นไม่ฆ่านะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเห็นเหมือนกูไหม
ฆ่าแต่ อะไรอ่ะน็อตอย่าไปอยู่ใกล้ดิน็อตมันมองนะ
ใช่เอ๋
น็อตน็อตมาออกมา นั่นนั่น ฆ่าแค่ช้อปปี้ภารกิจเราคือช้อปปี้อุ้ยโหโคตรเยอะเลยว่ะน็อตถอยอุ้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 ยน็อตมา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาน็อต
อุ้ย โอ้ย จะเยอะไปไหนนี่ นี่ทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะ
น็อต น็อตล่าแค่ Shopee นะเอ้ยไม่ใช่
เออ
Shopee อะไรนะ creeper น็อต เฮ้ยทำไมมันเยอะจังแล้ว
เออไอ้เขียวอ่ะเฮ้ยนี่เจอแล้ว
โห น็อตน็อต
เจอแล้วหนึ่งตัวเจอแล้วหนึ่งตัว
จัดเลยจัดเลยตอนนี้กู
ล่อไปเด้อ
ไอ้ไอ้ดำเยอะกว่า เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยระเบิดเถอะนับนับนับ
นับนะ
นับหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วน็อต
โอ้ตอนนี้เกือบดิ
เฮ้ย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 โอ้ย
ระวังนะระวังนะ
ระวังด้วยน็อตระวังด้วยมันตามกูมาหนึ่งตัวว่ะ มึงอยู่ไหนวะ
นี่นี่เจอแล้วตัวที่สองตัวที่สอง
ขอไปหา เชียเชียจัดการระวังระวังโหระเบิดอย่างเดียวเลยนะมึงเนี่ย
โอ้ย
สองตัวแล้วสองตัวแล้วทำไม่ได้
มาดิ
กูขออยู่ข้างๆ น็อต
หืม
ได้ยังได้ยัง
ได้ได้ได้
ตัวอื่นห้ามโหมึงว่าภารกิจคืนนี้เราจะสำเร็จไหมเนี่ย
ต้องสำเร็จ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
น็อตน็อตมาทางนี้มาทางนี้กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ตรงไหน ไหนไหน
มามาตามมา
เคเค
ไหนวะ
ไหนไหน
อยู่แถวๆเนี้ย มาตามมา สองตัวแล้วนะ
สองตัวแล้ว
ระเบิดก็ถือว่านับนะทุกคนนะไหนวะอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
อยู่แถวๆเนี้ยหายไปไหนวะ ตัวอื่นอย่าไปมอง คือคืนนี้เราต้องทำให้สำเร็จนะทุกคนนะเฮ้ยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วมานี่มานี่
ไหนไหนไหน
โหเนี่ยโคตรเยอะเลยไอตัวอื่นอ่ะดิมันเยอะ
เออ ไหนอะ
ไหนแล้วเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไหนอะ
อยู่ไหนวะนี่นี่นี่อ๋อมันเล่นน้ำอยู่ นี่นี่นี่
โอ้
เห็นไหมน็อต
โอ้โอ้มันมาแล้วแมงมุมโอ้ยเกือบโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
อุ้ยเรียบร้อยน็อต
ทำไม
ตัวที่สามแล้ว
โอ้
ตอนนี้กูตกน้ำ
ขึ้นมาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามอยู่
ตอนเนี้ยมุมไล่กูดิแมงมุมมันไล่กูดิน็อต
เออหนีอย่างเดียว
เฮ้ยเจอแล้ว
สามแล้ว ระวังนะระวังตัวที่สี่นะ
เออเอาดิ เรียบร้อยครับ
ตัวที่สี่นะ
ตัวที่สี่
โอเคไปต่อ
เจอยังน็อตอยู่ไหน
เฮ้ย
ระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ย
น็อต
ผีน้ำผีน้ำ ผีน้ำน็อตช่วยกูด้วยผีน้ำพยายามอยู่หาทางขึ้นอยู่มันมันลึกไงมันตกมาเนี่ย
ขึ้นมาได้ไหม กูต้องทำภารกิจไงมึงเอาตัวรอดไปก่อนแล้วกัน
โอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ข้างหน้าข้างหน้า
ได้ไหม
Shopee creeper อุ้ยขึ้นได้ไหม โอ้โหไปตัวที่ห้าน็อต
ฮะ
ได้แล้วได้แล้วตัวที่ห้า
ห้าแล้วใช่ไหม
ห้าแล้วอุ้ยอุ้ย
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
อุ้ย ห้าแล้วห้าแล้วขึ้นได้แล้ว ตัวที่ห้าแล้ว ตัวที่ห้าแล้ว
มาดิมาดิ เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยจะตุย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  ตุยนี่ก่อน
กินไปด้วย ระวังด้วยนะกินไปด้วยนะ เฮ้ยเจอแล้วน็อตข้างหน้า
ไหน
นี่นี่
เราจัดการเองขอจัดการ
ตัวที่ห้าตัวที่ห้า
ไหนไหน
เดี๋ยวละ
อยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้
กินก่อน
เฮ้ยนี่นี่
ไหน
นั่นอยู่ข้างธนูเลย
โอ้โหโอ้โห
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวไอ้ธนูมันมา
นี่แน่ นี่แน่
หลบกันหลบกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
หลบธนู
โอ้แม่งเฮ้ยจัดการยากขึ้นมาเลย ห้าตัวที่ห้าข้างหลังก็มีน็อตเหยียบก่อนเหยียบก่อน เฮ้ยนี่ข้างหน้าน็อตข้างหน้านี่ ตัวที่ห้าแล้ว ตัวที่หกต้องมา อุ้ยอุ้ย ตัวที่หกต้องมา
โอ้ย
โอเคหกหกระเบิดถือว่านับนะทุกคนนะ
โอ้ระระวัง ระวังระวัง
หกแล้วทุกคนกดไลค์หน่อยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยหกแล้วหกแล้ว
หกละ
หกแล้วตัวที่เจ็ดอยู่ข้างหน้าสองตัวเลยเว้ย
มาดิ
เฮ้ย
อืมมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยผีอื่นโอ้ยโอ้ยเฮ้ย ต้องกินก่อน ได้ไหมน็อต
โอ้โห
ได้ไหมน็อตโอ้โคตรเยอะเลย
จะตุย จะตุยจะตุย
กินก่อนกินก่อนไปก่อนน็อต กูรอดมาแล้วระวังน็อตไปหาแล้ว
เอี่ย
เฮ้ย จัดการจัดการ
เดี๋ยวไปอาวุธกัน โอ้ย
ตัวที่หกตัวที่หก โหแม่งจัดการยากมาก
มันมีตัวอื่นไงน็อต
เออ
รอมารอมา
เนี่ยเนี่ยสองตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอเค
เจ็ดเจ็ดตัวที่เจ็ดแล้วเอ้ยตัวที่หก ตัวที่แปด
โอเค
แปดเลยอีกสองตัวคืนเดียวอีกสองตัว
อีกสองตัวอีกสองตัว
ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยจะสำเร็จแล้วนี่จะสำเร็จแล้วนี่
ไหนไหนอยู่ไหนอีกสองตัว
อีกสองตัวอยู่ไหน
หาหาหา
หาหาตามล่าตามล่า
อีกสองตัวอีกสองตัว อยู่ไหนอยู่ไหน
แปดแล้วแปดแล้วก่อนจะเช้าก่อนจะเช้า อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
หาไม่เจอ
ยังไม่เจอเลย
เฮ้ยอีกสองตัวหาหายากจังวะเฮ้ยเจอแล้วตามมาตามมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้ ตามมายัง
ตามมาอยู่
มาดูดูดู ตรงนี้ตรงนี้
ไหนไหน
ตัวที่เก้าตัวที่เก้าต้องได้แปดตัวแล้วนี่นี่ มาจ้าทางนี้จ้ารอมาแล้วน็อตเตรียมนะเตรียมจัดการนะเดี๋ยวกูจะล่อเอาน็อตจัดการ ทีละนิดทีละนิดจัดการเฮ้ยโหตก
อืมอืมเรียบร้อยน็อตเรียบร้อย
เรียบร้อย ก้าวแล้วก้าวแล้วระวังตัวธนูน็อต
ไหน
หลบตัวธนูด้วย เห็นไหม เหลือตัวสุดท้ายนะ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายโอ้แม่งเฮ้ยเยอะจังวะ
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ตัวแม่มดนี่ว่านี่นี่เฮ้ยระวังระวังเฮ้ยนู่นนู่นเห็นแล้วน็อตตามมาตามมา
เออระวังเออเออเออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ มาดิมาดิ
ตัวสุดท้าย เราต้องทำสำเร็จ ตัวสุดท้าย
เอาดิ
ระวังนะระวังถอยระวังถอยถอยด้วยถอยด้วยถอยด้วย
เอาดิเอาดิ เอาดิ
ถอยด้วยถอยด้วย
เอาดิเอาดิเรียบร้อย
เรียบร้อย สำเร็จครับ
ภารกิจน็อตน็อตสำเร็จวันนี้
สำเร็จครับ
ล่าเลยนะ
ล่า creeper สิบตัวภายในหนึ่งคืนครับ
เอาแล้วที่เหลือล่ะ
แถมสิรออะไรนี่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 
แถมแถม
ตัวที่สิบเอ็ดนี่เนาะเนาะสองตัวเลยนี่นี่ฝั่งนี้
ไหนอยู่ไหน
ฝั่งนี้เนาะฝั่งกูฝั่งกู ระวังนะ
เอาดิรอไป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  รอไป รอ นี่แน
เรียบร้อย่
เรียบร้อยอุ้ย
แถมให้เลยแถมให้เลยนะข้างล่างอีกตัวหนึ่งข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
ไหนไหน
นี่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 มามานี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เออโอ้ย
อุ้ยโอ้ ระเบิดเลยระวังด้วย
เฮ้ยระวังข้างหลัง
เฮ้ยธนูโอ้ยโอ้ยตัวธนูหลบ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 เร็ว
โอ้ย
เฮ้ยเป็นไงเร็ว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  สิบสองนะเราจัดการทีเดียวสิบสองตัวที่สิบสามรถมาข้างหน้าตัวที่สิบสาม
เอาดิเอาดิ
สิบสามเราจัดการรอดแล้วเนี่ยระวังนะโอ้ย
โอ้ยระเบิดอีกแล้ว
นี่ระเบิดเองนะสิบสามแม่งผีอะไรเยอะแยะไปวะ
เออไอ้นี่ผีอะไรวะเนี่ย
นอนฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฮะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็มี
เฮ้ยจัดการก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยระวังน็อตเฮ้ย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 โดนลุมโดนลุมเออเออเฮ้ย
อืมอืมยังไง
เฮ้ยเท่าไหร่ตัวที่เท่าไหร่สิบสี่สิบห้า
เออ ห้า
สิบห้าเลยนะแถมนะแถมอีกห้าตัวแล้วนะทุกคนนะ
ห้า
แถมอีกห้าตัวแล้วนะกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย
ใช่ครับเยอะว่ะผีอื่นโอ้โอ้โอ้
ระวังนะ
โอ้ยเงยหน้าขึ้นนิดเดียวเองโจมตีแล้วอ่ะ โอ้ยกระโดดกระโดด อ๋อนี่นี่นี่ อะไรอุ้ยอุ้ยจะตุยจะตุยโอ้ย ขยันเล่นงานด้วยเออเออหลบมา
ระวังด้วย
มาดิเจอแน่แสงพระอาทิตย์มาแล้ว
แดด แดดเผาแน่แดดเผาแน่เอื้อฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะเฮ้ยน้องดูดูดูพวกมันโดนเผา
ด้วยอ่ะอ่ะ
ดูดิ อ่าฮ่าฮ่าทำอะไรจ้า
เฮ้ยระวัง
ไม่กลัวไม่กลัวหรอกจ้า ไม่กลัวหรอกจ้า ดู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 ไม่กลัวหรอกจ้าเออเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวแล้วอย่าเฮ้ยนอน
จะตุยดิ
นอนนอน
เออเรียบร้อย
ตายมันยังตุยมันยัง
ตุย โอ้ย
โอ้ย
เอาเอ๊ะเอ๊ะแม่มดมาทำไมเนี่ย
ดูซากดูซาก อย่านอตอย่าไปยุ่งมัน
ไม่ยุ่งเลย เกือบตุย
โอ้โห โอเคครับ สำหรับภารกิจล่า creeper ภายในหนึ่งคืน ผมทำ
สำเร็จ
ตบมือสิครับรออะไร ตบมืออย่างเดียวไม่พอ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยโอเคไหม นึกว่าจะไม่สำเร็จนะ เราเราจัดการไปกี่ตัวนะ สิบห้าตัว
อืม
ถือว่าถ้าเกิดทำจริงๆนี่ยี่สิบตัวเลยนะไม่โมนะ
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
แต่คือแบบ ไม่อยากทำเก่งเกินไปไง
เออ
โอ้ข้อข้อยากนะข้อยากบอกเลยนะแบบมันไม่ได้แบบง่ายๆเลยนะการล่าแค่แบบ ตัวเดียวอ่ะเพราะว่ามัน
ตามจริงอ่ะมันก็ล่าง่ายมันล่าง่ายถ้ามีตัวเดียวอ่ะโน้ต
อืม อืม
แต่นี่มันมีตั้งหลายหลายผีไง
เออ
โอ้ทั้งผีนู่นผีนี่ผีนั่นผีนู่น
ผีนั่นเออ มันยากมันยากตรงนี้แหละ
เยอะแยะ
เนี่ย
ดูดิเลือดกูเกือบตุยนี่
โห
โอ้นิดเดียวนี่
เดือดใจเดียวเองเหรอ
เออตายไปรอบนึงอ่ะ
โคตรกระกอกอ่ะ
หืมอะไรโคตรกอก
โคตรกระจอกอ่ะ
อ๋อ
อืมนี่เดี๋ยวขอคุยกับคนนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม
โอเค ได้คน
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเอา ไม่ได้เป็นแม่มดป่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรใครทำกู
จะไปรู้ไหมล่ะ
เฮ้ย
เอาเอา
ขอโทษขอโทษกูจะกดดูตัว
เฮ้ยอ๋อม้าม้ามันทำเองอะ
เนี่ย
ม้ามันพ่นนั่นน่ะม้ามันพ่นอะไรไม่รู้
เฮ้ย จริงเหรอ
เออ
ผมไม่ได้จะจัดการคุณม้าเนี่ยผมจะดูของ
ไหนนะ ไหนขอไปดูหน่อยอยากดูมีของไหม
ไปดูดิ ไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย กดดูกดดู
เออ มันคืออะไรอ่ะทุกคน
ใช่ไหมมันเอาอะไรมาแลกแล้วมันจะได้อะไรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มเลย
เออ น่าสนใจ นี่แรกได้ไหม อะไรวะทำไม่เป็นวะ โอเคทุกคน เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
ใช่ครับก็ ภารกิจในวันนี้ก็สำเร็จครับทุกคนนะสำหรับ part หน้าอยากให้ผมล่าผีอะไรอยากให้ผมทำภารกิจอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับ part นี้ก็ อืมเพิ่งเริ่มเป็นแนวคอนเทนต์แนวภารกิจไงก็ไม่มีอะไรมากถ้าชอบก็ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ